ฟูนันเตโช ซึ่งเป็นโครงการที่กัมพูชาหวังไว้ ให้เป็นเส้นทางเดินเรือลัดจากแม่น้ำโขงออกสู่ทะเล ที่อ่าวไทย โดยไม่ต้องผ่านประเทศเวียดนาม นั่นเป็นเหตุทำให้เวียดนามไม่พอใจกัมพูชาเป็นอย่างมาก ล่าสุดเวียดนามก็ผุดโปรเจกต์ใหม่โดยการถมทะเลเป็นถนน เพื่อกีดขวางเส้นทางเดินเรือของกัมพูชา มาเริ่มกันที่กัมพูชา ประกาศเปิดตัวโครงการขุดคลองฟูนันเตโช จากแม่น้ำโขงออกสู่ทะเลที่อ่าวไทยเมื่อปีที่แล้ว ด้วยงบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ลำคลองมีความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เชื่อมผ่านทั้งหมด สี่ จังหวัด แต่ล่าสุดจีนมีการออกแถลงการร่วมกันกับกัมพูชาว่า โครงการนี้มูลค่าในปัจจุบันไม่ใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์แล้ว แต่เหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ ความยาวจากเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตอนนี้ถูกลดลงมาเหลือ